สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้ มาเจอกันอีกทีหนึ่งนะครับ กับ การ DIY นะครับ ซ่อมรถยนต์ ด้วยตัวเองนะครับ เบื้องต้นนะครับ ครับพี่น้องครับจริงๆแล้วผมอยากจะ บอกภาษาอีสานเนาะครับเนาะ เพราะว่าผมนี่ อีสานพันธุ์แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผม แต่ว่าเนื่องจากว่าคลิปนี้มันเป็นคลิปที่อ่า เป็นการให้ความรู้นะครับ เบื้องต้นสำหรับการแก้ไขซ่อมแซมรถยนต์ด้วยตัวเองนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยขอเป็น ภาษาไทยเนาะครับเนาะคนอีสานก็บอกภาษาไทยได้คือกันนะครับเนาะ เป็นคนไทยคือกัน นะครับ พี่น้องครับ เอาละครับวันนี้เรามา ดู อุปกรณ์วัสดุนะครับอะไรที่ผมได้สั่งมาจาก Lazada นะครับเขาบอกว่าเป็น อะไหล่ของ Isuzu แท้นะครับ นี่นะครับ ครับที่ได้มาก็จะประมาณนี้นะครับ นี่เป็นกล่องของมี โลโก้ Isuzu แล้วก็มี นี่นะครับ Made in Thailand นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงกันบ้าง นะครับก็เดี๋ยวให้พี่น้องดูไปตามนี้แล้วกันนะครับ ผมว่ามันเป็นยังไง ก็ลักษณะการแพ็คการห่อก็โอเคนะเรียบร้อยดีนะครับผม อันนี้เราเข้าไปว่ากันอีกทีนึงนะครับ ตอนนี้วันนี้เราประเด็นคือเราจะมาเปลี่ยน อันนี้นะครับ อันนี้เป็นชุด สวิตช์ ปิดเปิดกระจกนะครับ เลื่อนกระจกขึ้นลงนะครับ เป็นสวิตช์ของ Isuzu ปี สองพันสิบสอง นี่ ประตูข้างคนขับนี่มันจะมีสวิตช์ออโต้อยู่ตัวหนึ่งนะครับ ควบคุม กระจก ประตูสี่บานนะครับ อันนี้เป็น รถยนต์ สี่ประตูนะครับ ก็ในฝั่งคนขับนี่จะมีสวิตช์ ควบคุมทั้งสี่ตัวนะครับ หลังซ้ายขวานะครับ แล้วก็ประตูหน้า ซ้ายขวาที่เป็นออโต้นี่จะเป็นฝั่งคนขับนะครับไอ้ที่มันเสียคือตัวนี้นะครับ ตัวนี้ฝั่ง ข้างคนขับนะครับ ที่มันเสียคือตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่ามันเสียยังไงนะครับ อันนะครับ อันนี้คือ สวิตช์ ควบคุมประตูทั้งสี่บานของ Isuzu Remake All New นะครับ ปี สองพันสิบสอง นะครับ จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ส่วน ของรุ่นอื่นๆนะครับ ผมอยากขอออกตัวก่อนนะครับ ผมไม่ใช่ช่างนะครับ เป็นเจ้าของรถใช้เองนะครับ ก็ทำด้วยตัวเอง DIY ซ่อมด้วยตัวเอง พยายามทำด้วยตัวเองมานี่ก็ หลายอย่างนะครับ ทั้งซ่อม ที่ปัดน้ำฝนกันหนูอะไรพวกนี้นะครับอย่างที่คลิปก่อนๆผมเคยลงให้พี่น้อง ได้ดูนะครับผมอ่ะมาคลิปนี้ประตูเสียนะครับ ไม่ใช่ประตูเสียนะครับ กระจกสวิตช์ควบคุมกระจกเสียนะครับ เลื่อนไม่ได้ อุปกรณ์ผมก็จะมีอันนี้ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ อ่ะน่าจะใช้ได้นะครับ เดี๋ยวได้ไม่ได้ยังไง เดี๋ยวพี่น้องติดตามดูนะครับ ก็คือ อันนี้มันจะเป็นสวิตช์ใช่ไหมครับ ตัวนี้เป็นฝั่งข้างคนขับนะครับ ออโต้ที่มีคำว่าออโต้นี่จะเป็นฝั่งประตูคนขับนะครับ ลักษณะการทำงานนะครับ ออโต้กดลงไปสุดนะครับ เนี่ย นะ ออโต้นะครับ ควบคุมกระจกขึ้นลงออโต้นะครับ ส่วนอีกข้างหนึ่งนะครับ ส่วนอีกข้างหนึ่งมันจะไม่ทำงานนะครับ พอกดลงมันกดลงได้นะครับ แต่พอกดขึ้นมันกดขึ้นไม่ได้นะครับ เหมือนสวิตช์มันไม่ทำงานนะครับ มันต้องไป เอื้อมมือไปกด ไปกดขึ้นนะครับ เอื้อมมือไปฝั่งโน้นนะครับ ไปกดขึ้น มันถึงจะ กดขึ้นได้ ทีนี้ มันมีปัญหาว่าเวลาเรา นั่งรถไปคนเดียวนะครับ แฟนไม่ไปด้วยนะครับ ก็ต้อง ลำบากในการเอื้อมมือไปกดสวิตช์ฝั่งโน้นขึ้นนะครับ จริงๆแล้วมันต้องควบคุม สวิตช์ฝั่งนี้ได้นะครับ แต่ว่ามันไม่ขึ้นนะครับ กดลงได้นะครับพี่น้องครับ แต่พอจะเอาขึ้นอ่ะ กดขึ้นมันกดไม่ได้เหมือนเหมือนกับว่าหน้าสัมผัสสวิตช์มันเสียนะครับ มันต้อง เอื้อมมือไปกดฝั่งโน้นอ่ะเดี๋ยวไปดูว่าไปกดยังไงนะครับ อ่ะอย่างนี้นะครับพี่น้อง สมมติว่าเรานั่งอยู่ เราขับรถไปคนเดียวนะครับ มีเหตุต้องเลื่อนกระจกฝั่ง คนข้างคนขับ ลงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเข้าหมู่บ้าน ยื่นบัตรรปภอะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเขาอยู่ฝั่งโน้น เราก็ต้อง เสียเวลานะครับ กดลงได้นะครับ ตอนกดลงมันกดกดลงได้ แต่ว่าถึงเวลาตอนกดขึ้นอ่ะมันกดไม่ไม่ขึ้นนะครับ เราต้อง อย่างเงี้ย นี่แหละครับ เราต้องเสียเวลานะครับ เอื้อม นะครับ เอื้อมแขนไปกดสวิตช์ตัวนั้น นะครับ ฝั่งคนขับ ทั้งที่มันมีสวิตช์ควบคุมอยู่ตรงนี้แล้วนะมันเสียอ่ะวันนี้เรามาทำการเปลี่ยนกันนะครับพี่น้องครับ โดยการ ดี ไอ วาย นะครับ ถ้าสั่งจากศูนย์ อ่า ศูนย์บริการของ Isuzu เลยนะครับ ผมเคยไปถามนะที่ในศูนย์บริการ Isuzu นะครับ ตัวนี้สวิตช์ตัวนี้ประมาณ สามพันห้าร้อย บาทนะครับนะผมสั่งจาก Lazada นะครับ ในราคา แปดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ แปดร้อยห้าสิบ บาทนะครับเอาลองมาดูนะครับ ลองมาดูว่า คุณภาพ หรือว่าการใช้งานมันจะเป็นยังไงนะครับ พี่น้องไปลองลองดูแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ดูเลยนะวิธีการถอดไปดูเลยครับ นี่นะครับ นี่นะครับพี่น้องครับ อันนี้นะครับที่จะเอามาแทน อันนี้เป็นตัวที่สั่งมาใหม่นะครับนะเทียบเทียบเคียงกันก็ ใกล้เคียงนะครับ ใกล้เคียงก็ถือว่าลักษณะรูปร่าง เหมือนกันเลยนะครับ เหมือนกันเลยอ่ะเดี๋ยวไปลองถอดดูครับ อ่ะ นี่ครับพอเราถอดออกมาแล้วมันจะเป็นลักษณะนี้มี สายไฟนะครับ เป็นขั้ว นะเป็นขั้วสวมตรงนี้นะครับ สวมตรงนี้สำหรับ สวมตรงนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูไปดูโค้ด นะ ตรงนี้ เขียนว่า ห้าหนึ่งห้าสี่แปดสาม ที เอ นะครับ เอ บี เอส ห้าหนึ่งสามสี่แปด ห้าหนึ่งห้าสี่แปดสาม ที เอ แล้วก็ เอ บี เอส นะครับ เดี๋ยวมาดูตัว ของที่มันมากับรถนะครับ มันจะเป็นอะไร นี่นะครับพี่น้อง นี่นะครับ หมายเลขเดียวกันนะครับ ห้าหนึ่งห้าสี่แปดสาม ที เอ นะครับ เอ บี เอส นะเป็นโค้ดโค้ดเดียวกันนะครับ นี่ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูนะครับ โอเค เสร็จแล้วเราก็จะมาถอดไอ้ฝาครอบตัวนี้นะครับ ฝาครอบตัวนี้ มันจะมี มันจะมีน็อตอยู่สี่ตัวนะครับอ่ะสามตัวนะครับสามตัว ข้างบนสองตัวแล้วก็ข้างล่างตัวหนึ่งนะครับ โอเค ไปถอดครับ นี่นะครับ อันเก่าอันใหม่นะครับ เทียบดู ไม่มีความแตกต่างนะครับ ก็คือเหมือนกัน เป๊ะๆเลย เหมือนกันมาก เหมือนกันเป๊ะๆอ่ะโอเค เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเรามาลองเทสกันดูนะครับ ปิดล็อกสี่ประตู ประตูสี่บานนะครับ ล็อกประตูสี่บาน เปิด อันนี้ล็อกกระจกนะครับ ล็อกกระจก ฝั่ง คนนั่งคนข้างนะครับ ไม่ทำงาน อันนี้ปลดล็อก โอเค โอเคครับ ขึ้นใช้งานได้นะครับ เดี๋ยวดูการทำงานของ การควบคุมกระจกประตูหลังนะครับ ฝั่งโน้นนะครับ สามบานพร้อมกัน ขึ้นสามบานพร้อมกัน โอเค ล็อก กดล็อก กดล็อกฝั่งโน้น ล็อกสามบานนะครับล็อกสามบาน ถ้า ถ้าเรากดล็อกตรงนี้นะครับมันจะล็อกสามบานนะมันจะทำงานได้เฉพาะออโต้ฝั่งคนขับแค่นั้นนะครับนะฝั่งอีก นั่งอีกที่เหลือประตูอีกสามบานนะครับจะเลื่อนกระจกขึ้นลงไม่ได้นะครับจะเปิดกระจกไม่ได้นะครับถ้าเราล็อก สวิตช์ล็อกตัวนี้นะครับ ครับพี่น้องครับวันนี้ก็เสร็จสิ้นภารกิจในการเปลี่ยนสวิตช์ ควบคุม กระจกประตูรถยนต์ Isuzu All New ปี สองพันสิบสอง นะครับ คันนี้เป็น รุ่น Z Patrick นะครับตัวท็อปของปี สองพันสิบสอง นะครับเกียร์ออโต้ สองพันห้า นะครับผมถือว่าใช้งานได้เป็นปกตินะครับหลังจากที่เปลี่ยนมานะครับสำหรับ เป็นตัวเลือกนะครับพี่น้องครับเป็นตัวเลือกในสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้นะครับ มันก็ถูกกว่าที่เบิกจากศูนย์ค่อนข้างที่จะ เยอะนะครับหลายเท่าเหมือนกันนะจากศูนย์ก็ สามพันห้าร้อย นะครับ จากที่ผมได้ไปสอบถามราคานะครับในส่วนที่ผมสั่งมาจาก Lazada นะครับชุดนี้นะครับชุดนี้ ชุดนี้นะครับชุดนี้ทั้งชุดแบบนี้เลยอย่างที่ผมให้พี่น้องได้ดูนะครับตอนแกะกล่องให้พี่น้องได้ดูก็ไม่มีอะไรแตกต่างกันเลยนะครับนะโค้ดตัวเดียวกันนะครับตัวเดียวกัน นะในราคา แปดร้อยกว่าบาทนะครับแปดร้อยห้าสิบบาทก็ถือว่าใช้งานได้ดีปกติไม่มีปัญหาอะไรนะครับส่วนการใช้งานยาวๆเดี๋ยวไปดูอ่าลองไปติดตาม ดูอีกทีนะครับว่าประสิทธิภาพการใช้งานยาวๆมันจะ เป็นยังไงนะครับ ส่วนตัว อของมันเองที่มาจากศูนย์นะครับมากับไม่ใช่มาจากมาจากศูนย์มาจากมากับรถเลยนะครับอันนี้ใช้ใช้ไป ประมาณสี่ปีนะครับสี่ปี เสียนะครับตัวนี้เสีย สี่ปีเสียนะครับ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตาม เป็นกำลังใจมาโดยตลอดนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมขอบคุณ ขอบคุณมากๆนะครับที่ให้กำลังใจกันติดตามรับชมผลงานของทางช่องมาเรื่อยๆนะครับส่วนใหญ่นะครับผมจะเน้นไปทาง เกษตรนะครับเกษตรอินทรีย์เกษตรปลอดสารนะครับ ส่วนส่วนมากนะครับก็จะมีคลิปอื่นๆ นะครับแทรกเข้ามาอย่างเช่นการ ดี ไอ วาย อะไรต่างๆพวกนี้นะครับมีแทรกเข้ามาก็ขอให้พี่น้องติดตามเป็นกำลังใจด้วยแล้วกันนะครับผม สำหรับวันนี้ขอลาพี่น้องไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ